อู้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 อืมอืม อู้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  ใส่สวยอีกแล้วครับ สายตึงๆครับนี่นี่ครับ อืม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  แบบนี้มีตัวแน่นอนโอ้โอ้ ใส่สวย เสาไม่ดินเลยครับ อืมอืม อืม กดอืออือ อู้อู้อู้ ใส่สวยครับใส่สวย อู้อู้อู้ อู้อู้อู้ อืมอู้อู้อู้ใส่บิ๊กเลยพี่น้อง ใส่ไงครับ ใส่ไงใส่ไง อู้แน่นครับ อืมอืมอืมอู้ ใส่สวยอีกแต้มหนึ่งครับปิดท้ายครับ
แล้วก็เฮ็ดเวียกได้ดิ
สวัสดีครับผมพัดเตาหากินเลาะทุ่งครับผมสวัสดีพี่น้องป้องปลายสุหมองสุบอนกันแล้วกันครับผม มื้อนี้ก็พาพี่พาน้องมาหาอยู่หากินคือเก่าครับผม มื้อนี้พาพี่พาน้องมาใส่เบ็ดโฟมปลากดครับผม เหยื่อหมัก สูตรเฮ็ดเองเนาะครับพี่น้อง มาหมายกุดย่างเนาะครับมื้อนี้พี่น้อง หมายนางพุ่นคุณครับ รอลุ้นรอติดตามกันครับพี่น้องว่าสิมีแต่มีตัวให้พี่น้องได้เบิ่งบ่ครับผม เอาไปใส่เบ็ดนำกันเลยครับผม ก็สวัสดีพี่น้องยามเช้าๆครับผม บรรยากาศฝนตกลิ่นๆครับ คืนฝนตกแห้งเมิดขึ้นเลยพี่น้อง นี่ก็ได้เวลาพาพี่พาน้องมายามเบ็ดโฟม ปลากดคือเก่าครับผม รุ่นเบิ่งเช้านี้ว่าสิหมานบ่ครับ ฝนตกๆแบบนี้มันสิกินให้บ่ครับ มาไปลุ้นเบิ่งนำกันเลยครับผม ลุ้นเบิ่งครับวันนี้สิมีแต่มีโตให้พี่ให้น้องเบิ่งบ่ แต่ละเบ็ด อ๋อ บ่กินครับหลังนี้ หลังนี้ครับ ลุ้นน้ำกันครับสายตึงเลยครับพี่น้อง หลากครับ พันใหม่ทั้งล่างเลยครับ โอ้ ต่อใหม่ครับอยู่อยู่ครับอยู่อยู่ โอ้ แต้มแรกแหกมานครับ โอ้ตายเลย พันใหม่นะครับ นี่ อืม สดๆอยู่เลยครับ มาแล้วครับแต้มแรกแหกมานครับผม เรียบร้อยครับผม ครับพี่น้อง ทางนี้มีอาการครับนั่นนั่นนั่น อู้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  ใส่สวยอยู่ครับ กดเหลืองครับกดเหลือง ต้องหักยิงมันออกครับจัง ใส่ใส่ถุงมันจังสิบเกาะ งามๆครับผม เก็บอีกหนึ่งแต้มครับ หลังนี้มีอาการครับพี่น้องอืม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  สังเกต งาอยู่ข้าครับอืมอืม อืม อืม อู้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  ใส่สวยอีกแล้วครับ ใสสวยใสสวย อันตรายเลยครับพี่น้อง ก็กระเดะอย่างเดียวเลยครับ เรียบร้อยครับ หลังนี้มีอาการครับ อืมอืม อืมอืมโอ้กดหน่อยครับ กดหน่อยกดหน่อย กดเหลืองเล็กโอ้ใส่อ่อง เก็บไปทีละแต้มครับมื้อนี้บ่ค่อยมันปานใดครับฝนตกแห้งเมื่อคืน พอได้กินก็เอาครับ นี่ กินเลยครับดี หลังนี้มีอาการครับ สายตึงๆครับนี่นี่นั่น อืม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  ใส่สวยๆครับ โอ้ เออ ปักไว้เสร็จแล้วก็เงียงเขานี่ น้องเบิ้งเบิ้งเบิ้ง เสาดินเลยครับเสาดินเลย แบบนี้มีตัวแน่นอนโอ้โอ้ สวยครับ สวยใส่สวย กดเหลืองใสสวยครับ ทางนี้มีอากาศครับพี่น้อง เสาไม้ดินเลยครับ อืมอืม อืม กดหน่อยครับ กดอ่องกดอ่อง ครั้งนี้มีอาการอีกแล้วครับ หญ้าติ้งๆครับ อืม อืออืออือ อู้อู้อู้ ใส่สวยครับใส่สวย อู้เต็มคำเลยครับ เหยื่อมักพันเต่าทำงานอีกแล้วครับผม หลังนี้มีอาการอีกแล้วครับ กระตุกโฟมอยู่อืมวนวนวน สวยครับ กินหลุดอีกแล้ว หลังนี้มีอาการอีกแล้วครับอืมอืม ดินดินครับนี่นี่นี่ อู้อู้อู้ อู้อู้อู้ สวยครับสวย ใส่สวยแล้วครับ เก็บอีกหนึ่งแต้มครับผม หลังนี้มีอาการอีกแล้วครับผม อู้ อู้ใช่แล้วอู้ พันใหม่อู้พันใหม่หลายอู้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  หลายรอบครับ โฟมหลุดพอดีเลย เนาะ ใส่สวยครับ มันน้ำพันมึง เก็บอีกหนึ่งแต้มครับ หลังนี้มีอาการครับพี่น้องเบิ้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 ง ปอสายถึงครับพี่น้อง อืม อืม พันจะกอใหญ่ อืม อู้อู้อู้ อู้ อู้ อ๋อใส่ไงครับ อืม ใส่สวยใส่สวยอู้ โลมโลม เรียบร้อยครับ เก็บอีกหนึ่งแต้มครับ หลังนี้ครับพี่น้อง อู้ พันกับไม้ครับขึ้นหันใจว่าได้เรียบร้อยครับ คูรูเลยครับ ใส่สวยครับใส่สวย โอ้ใส่ไง เรียบร้อยแล้วครับ เออ ให้ เรียบร้อยแล้วยังมีฤทธิ์เดียดอีก เต็มคำเลยครับ เหยื่อหมักเต็มคำ อืม เรียบร้อยครับเก็บอีกหนึ่งแต้มครับ อู้อู้อู้หลังนี้พี่น้องอู้ใส่สวยเลยครับ ใส่สวยใส่สวย ไป ตั้งโคกเลย สวยใส่สวย เรียบร้อยครับเก็บอีกหนึ่งแต้มครับผม ช่วงท้ายแล้วครับพี่น้อง สามหลังสุดท้ายครับ หลังนั้นมีอาการครับนั่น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  อู้อู้อู้ใส่บิ๊กเลยพี่น้อง ใส่ไงครับ ใส่ไงใส่ไง อู้ สวยครับ กินลึกครับ เรียบร้อยครับ ใส่สวยๆอีกแต้มหนึ่งครับ หลังสุดท้ายครับ หลังสุดท้ายมีอาการครับ อืมอืม โอ้แน่นครับ อืมอืมอืมอู้ ใส่สวยอีกแต้มหนึ่งครับปิดท้ายครับ วันนี้ใส่เบ็ดบัวหลายปานใดครับใส่เบ็ดบัวหอดลอยหลังนะครับ เพราะว่าเมื่อวานผมออกมาคำ เรียบร้อยครับ ปิดท้ายใส่สวยๆครับ ครับตอนนี้เขาก็กู้เบ็ดแล้วแล้วนะครับพี่น้อง ผลงานวันนี้ก็ถือว่าพ่อได้อยู่ได้กินอยู่ครับพี่น้อง เพราะว่าใส่เบ็ดบ่ค่อยหลายปานใดนะครับ ถือว่าหมานอยู่นะครับพี่น้อง นี่ครับ ปลากดเหลืองล้วนๆเลยครับผม พอได้อยู่ได้กินอยู่นะครับพี่น้อง เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พรานเต่านำแน่นะครับ ได้มีกำลังใจในการ ทำคลิปต่อไปครับผม เข้ามาแล้วขอให้ลำลำเรื่อยๆสุขภาพแข็งแรงสุขุสุขคนครับผม สำหรับคลิปนี้ผมพรานเต่าหากินเลาะทุ่งต้องขอลาพี่และน้องไปก่อนครับผม สิพาไปหากินอีหยัง รอติดตามคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ